ปูนซีเมนต์นครหลวง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
กลับมาเจอกับพวกเราสามคนเหมือนเดิมนะคะ คุณท็อปถามหน่อยสิว่าเพิ่งแต่งงานมาเนี่ยมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองยังไงให้ดูหน้าแบบว่าเด้งเด็กสดใสเท่อยู่ตลอดเวลาขนาดนี้คะ
ครับ ครับ โอ้โห มันก็ต้องดูแลเนอะเพราะอยู่นี้ด้วยไง
เออ ใช
คนรุ่นให่ม่เขาก็เกิดขึ้นเยอะ หน้าตาเขาก็ดีกว่าเรา
เออ
เราก็ต้องเลือกกินหน่อย ออกกำลังกายหน่อยใช่ไหม
ใช
อย่างเช้านี้ก็ต้องพยายามออกกำลังกาย
่ อาต้องออกกำลังกายเป็นประจำใช่ไหมวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชวนคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันนะคะออกบ้างช่วงไหนงานยุ่งๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะมาเลยตอนเช้าเมื่อกี้นี้บอกว่าให้เปลี่ยนชุดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะคะเราส่งคนมาช่วยออกกำลังกายเลยนะคะไปดูเลยไหมว่าเขาจะออกกำลังกายยังไงบ้าง
อืม ครับ ไป ไปดูเลยดีกว่านะฮะ
ไปค่ะ
Move your body, are you ready? Move your body, move your body, move your body. Are we ready? Move your body, move your body, move your body. Are we ready?
ชีวิตจะดีต้องเริ่มที่จิตใจ นิ่งอยู่ทำไมทำใจให้เบิกบาน สวยดูดี นี่สิสำคัญ จำไว้ทุกวันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดีได้ง่ายอยู่ที่ตัวเราทำได้เมื่อเรามีชีวิตชีวา เคลื่อนไหวกับดนตรีเพื่อชีวิตที่ดี เริ่มได้เลยอย่าเสียเวลา สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย
เย้ ทางนี้เลยค่ะคุณท็อป
อืม
โอ้โห
สวัสดีครับ
เต้นกันสนุกสนานมากสนุกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่คุณชาคริตด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลโครงการสุขภาพดีชีวิตดีกับ Tesco Lotus ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เนี่ยนะคะต้องถามเลยว่าจริงๆแล้วนะคะเอ่อทราบมาว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่หกแล้วใช่ไหมคะปี
โอ้โห
ครับผม
นี้ต่างจากปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างคะ
ก็เป็นการแข่งขันแอโรบิกนะครับ แล้วก็เป็นการเชิญชวนให้คนเนี่ยมาเต้นแอโรบิก ปีนี้แตกต่างกว่าปีที่ผ่านๆมาคือเป็นปีที่ หก
ค่ะ
เราก็เลยตั้งเป้าว่าเราจะเชิญชวนคนทั้งหมด หก ล้านคนเพื่อที่จะมาออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกด้วยกันครับ
โอ้โหหกล้านคนนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะเนี่ย
อืม
ครับผม
แล้วเราจะรวมตัวกันยังไงครับ แล้วก็ต้องไป เต้นมาราธอนมันคืออะไรอะฮะ
ครับผมคือจริงๆแล้วโครงการนี้เรามีการดำเนินการมาสักพักหนึ่งละหลายเดือนแล้วครับผมเรามีทีมทีมน้องๆข้างหลังเนี่ยครับผมไปเชิญชวนคนในชุมชนต่างๆ
ครับ อืม
ซึ่งเราไปมากกว่า สามสิบ กว่าจังหวัดนะแล้วก็เชิญชวนให้เต้นแอโรบิกกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเต้นหลายๆอย่างมาก ซึ่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับเราก็จะมีการชิงชนะเลิศในวันนั้นแล้ววันนั้นก็จะมีการเต้นแอโรบิกที่เรียกว่ามาราธอนฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนั้นก็จะเป็นการเต้นแอโรบิกลักษณะที่แบบว่าจะมีคนนำเต้น
อา
แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญจากสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมาช่วยดูแล้วก็ให้รางวัลสำหรับผู้ที่เต้นดีที่สุดเต้นนานที่สุดเต้นเหมือนที่สุดแล้วก็เต้นในแบบที่เป็นกลุ่มที่สุดที่สุดในหลายๆอย่างด้วยครับ
ค่ะ โอ้โฮ ไอ้ที่สุดที่สุดมีมีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน หรือว่าจะอธิบายคำว่าที่สุดที่สุดสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามันต้องสุดๆยังไงบ้าง
ครับคือที่สุดนี่ก็คือตามใจเลยนะครับว่าตัวเองที่สุดยังไงคือเราจะมีการเต้นมาราธอนและเต้นแบบแฟนซีด้วยครับซึ่งคำว่าแฟนซีคือจะสามารถที่จะรวมกลุ่มกันมา
ค่ะ
ครับ
อาจจะเรียกว่าเราจะมีกลุ่มแก่ที่สุดหรือว่าอายุที่สุดก็ได้นะครับหรือว่าจะสวยสุดล่ำสุดเอ่อเก่งสุดอายุน้อยสุดยังไงก็ได้เต้นแล้วเราก็จะมีการคนที่เต้นก็ถูกต้องไปกลุ่มเต้นแฟนซีเราก็จะมีคนจับตกแบบอืมแก่สุดแต่เต้นดีสุดได้นะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เขาจะสามารถที่จะสร้างสรรค์ในวันนั้นได้เลยครับ
อ๋อ อา
แล้วถ้าเป็นครอบครัวที่ตลกที่สุดเงี้ยฮะอย่างคุณโจนี่ได้ไหมฮะ
เต้นได้ไหมคะ
เอ่อได้ครับผมได้
เอ๊ะเอ๊ะ
คือถ้าสุดๆของตัวเองก็ได้หมด
ครับผม
เออ
ได้ครับโซคูลที่สุดเลยอะไรเงี้ย
อา <laughs> แล้ว
<laughs> แล้วงานนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ
กำลังจะถึงในวันเสาร์นี้ครับวันที่เสาร์ที่ยี่สิบสี่นะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
และแล้ว
อา
เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
แล้วคนที่ชนะจะได้อะไรไปครับ
ก็วันนั้นเนี่ยเราจะมีการแข่งขันในหลายอย่างนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาถ้าเกิดว่ามีบางคนเนี่ยมีการแข่งขันในในระดับประเทศอยู่แล้วก็วันนั้นก็จะมีการแข่งจริงคนที่ชิงชนะเลิศมาจากในระดับภูมิภาคก็จะมาเจอกันในวันนั้นแล้วเกิดใครจะไปก็ไปช่วยช่วยเชียร์แล้วก็ถ้าอยู่ช่วงบ่ายๆก็ช่วยกันร่วมเต้นแอโรบิกมาราธอนเพื่อชิงชิงรางวัลนี้ครับผม
ครับ ครับ ครับผมอ่ะ
ได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะคะ ไปร่วมกันเอ่อรักษาสุขภาพกันไปร่วมกัน enjoy กับโครงการนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราทั้งหมดขอปิดรายการด้วยการเต้นไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้เจอกันกับดีเจเพชรจ้าดีเจภูมิด้วยนะคะแล้วก็มีพี่เพชรกรุณพลเสนาลิงด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ และผมเองก็ยังกลับมาด้วยครับโอเค ตอนนี้เรามารักสุขภาพหน่อยดีกว่าอ่ะ
เต้นกันก่อนใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
ทำยังไงฮะมีใครนำไหมฮะ โอ้ย เหมือนอยู่ในฟิตเนสเลยนะ
นี่ต้องต้องพี่
Are we ready?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กับเรื่องราวของอาหารอีสานคลาสสิกครับ ผลได้รับเกียรติจากเชฟไทยคนเก่งจากเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับ เชฟบอยสุเจตแสนคำแห่งร้าน Spice I Am และก็ House นะครับ จะมาร่วมเผยเสน่ห์ของอาหารอีสานกับเราถึง สอง เมนูนะครับ ซึ่ง สอง เมนูนี้มีเทคนิคในการปรุงที่แตกต่างกันครับ กับเมนูแรกคือหลามปลาช่อนในกระบอกไม้ไผ่ที่สามารถทำเองที่บ้านได้ โดยประยุกต์การหลามในเตาอบ และแกงผักหวานป่าไข่มดแดง อาหารชามน้ำโปรตีนสูงที่มีความโดดเด่นของเนื้อสัมผัส